ขนาดของทรัคเซิร์ฟสเก็ต วัดกันอย่างไร มาชมวิธีการกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา วัดขนาดของ ตัวทรัคของ Surfskate กันนะครับว่า เขาวัดกันอย่างไรนะครับ ผมก็ได้ไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับในวิธีการวัดนะขนาดอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวถ้า มีข้อผิดพลาดอย่างไรนะครับก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการวัดนะครับ จากที่ได้ศึกษามานะวิธีการวัดเนี่ยนะครับ เราจะวัดตั้งแต่นะจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับมายังจุดนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีขนาดประมาณ ประมาณนะ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด มิลนะครับ วัดเป็นมิลนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดมิล หรือถ้าถ้าเรียกเป็นนิ้วก็ตัวนี้ก็ ประมาณ หกจุดสอง นิ้วนะครับเป็นทรัคขนาด หกจุดสอง นิ้วนั่นเองนะครับ นะทีนี้ ทรัคทรัคเนี่ยนะครับ เรามีทรัคแล้วนะ ซึ่งถ้าถ้าเกิดเป็นทรัคเก่านะครับ เวลาเรา เราถอด ทรัคเก่าออกที่ที่เราจะเปลี่ยนใหม่นะครับเราก็สามารถวัดดูนะครับว่า เจ้าขนาดทรัคของเราเนี่ยเป็นไซส์เท่าไหร่นะครับเพื่อที่เราจะไปหาซื้อนะครับตัวใหม่มาเปลี่ยนของเก่านะครับ นะอันนี้กรณีที่เปลี่ยนของเก่านะเป็นของตัวใหม่เลยนะสำหรับการ นะ การที่เรามีทรัคอยู่แล้วนะครับมีเจ้าทรัคตัวนี้อยู่แล้วแล้วจะไปซื้อแผ่นมาใส่นะครับ การเลือกซื้อแผ่นต้องเลือกซื้อแผ่นที่มีขนาดความกว้างนะครับ ความกว้างนะครับอา อาจจะน้อยกว่าทรัคความยาวของทรัคนะครับตั้งแต่ จุดหัวน็อตนะครับมายังหัวน็อตสองข้างเนี่ยนะครับ อาจจะน้อยกว่าประมาณห้ามิลนะครับ น้อยกว่าห้ามิลหรือ หรือใหญ่กว่า ก็สำหรับวันนี้ก็ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็จะมาแค่สั้นๆเท่านี้นะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมี คลิปอะไรออกมาอีกนะครับก็คอยติดตามชมด้วยนะครับ ก็ฝากกด Subscribe ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ